เลิกเลิกกดโดนเลย
อันนี้ Kobel สี่ห้าครับผม
ตัวบอกเบิร์นนั่นแหละ
ของน้าชายนะครับ เห็นบอกว่า ซ่อมไปประมาณ
โอ้โหบอกโดนโอ้ตัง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 
สองแสนกว่าครับคันนี้
เออ มันบอกต้องโอ้มันดูที่ที่ นี่ไหวจ้าเออ บอกกันเลย ไม่ได้นะตามงาน งาน
อันนี้เป็นปั๊มปั๊มนิ้วเลยใช่ไหม แล้วเดี๋ยวทำการถอยหกล้อแป๊บแป๊บนึงครับ นานแล้วเหมือนกันครับไม่ได้ขับหกล้อ ต้องต้องฝึกใหม่ครับผม เนี่ยผมไม่ได้ขับหกล้อนานมากเลยเหมือนกันนะ ก็ตั้งแต่โควิดนี้ไม่ได้ขับมามาขับหกล้อเลยนะครับ ก็มีตะกุกตะกักบ้างครับ บากเหล่าไหมตัวเดียวได้เลยเลย
ฮะ
ลงลำบากเหล่าไหมเดี๋ยว นี่ตั้มไปกี่อันเลยตั้งแต่รอบเด็ดนี่
ไม่
<laughs>
ทำสนุกสนานพร้อมสนุกสนาน
อ๋อ เลยนี่เล่งดึงมันหมากนัดอะนะ ดึงผมโคตรเลยอะเด้อ
แรงพุทธแรงพักมันดี
ครับ
ฮะ
เอาไปก็ดีไหนทีนี้
เป็นยังเป็นปูนหลุงนี้
อ๋อ
ได้ป่งเล็ก
นี่ดู กระบอกดึงจนบุบแล้ว ฉลับผ้า
ระบบเย็ด จะจะดับเลยจะดับปกติ
ลองลองได้ที่รับได้ไหม
ออกบานเจน
ฮะ
มันเครื่องมันไม่เร็วแล้วกัน
เจอเจอเจอตรงกล้องกูเบ้มาเลยเหรอ
ไม่รู้ เราเจอม้อยอะไรเกลือง
เกลืออะไรได้ล่ะ
เซ่ที่เห็นไปกาวเซ่
กล้องอะไรเลย เช่ตีนกาวเช่
อย่ามา
อ๋อ
เกลืองที่ว่าว้าว
โอ้อันเลยว่าเต็มเร่งนะ เจ้ว่าวตามรถยนต์เลยเจ้ว่าวต่อจู้
เครื่องที่ว่าว้าวแปดแปดว่าเลือดเลย
โอ้
มา
ยันมาอ๋อเครื่องยันมาเลยนะ
ว่าขอแต้มกันนะ
ออกมาครับ
ฮะ
ว่าขอกันนะ
ปักหลมเลย
มันตรงอะไรกัน
อ๋อยังอยู่ติดอู้ติดลงรถ
แล้วแล้ว แล้วซึ่งใช่กับ
ไปเอาจอกกันนะนี่
อ๋อ
จบยังเหรอ
เออจอกจอกตูน
มาเลยจนกว่าจะรถกระบะเวลาจนไปเลย
อ๋อเออกว่ากลางนู่
เริ่มได้เลยนะติ
เมยปั๊มกับเปียน
ปั๊มเราเปลี่ยนไหมมันดี
เปลี่ยนกันเหรอ
เป็นว่ามันเลวปั๊มมู่บนหนาวตาย
อ๋อนี่ก็ปั๊มกล้องยันมากกันเด้อ
นี่ใจมันตับเลยคนนี้วะ
เมยปั๊มอื่นฮะ
ยาว
เราเปลี่ยนตีนไหมมันเรียกว่าจ้องแค่เรือนะตุ่ม
<laughs>
ลูกอีตายที่กูปวดปั๊มแล้วเนี่ย
นี่ไล่บาทเดียวนี่กันไปเอาเปลี่ยนเลย
ไม่เบื่อไหวเปิดอู้ตั้มไปซะ
เออ ไอ้บ่อยหวาน
มีจ่าเป็นนะ
เราว่าปฏิหลาวจน ว่าก็ตั้มเรือตั้มไม่รู้เลย
นี่นะนะผมเป็นคน ทำเองกันนี้ซ่อมเอง มันมีปัญหาเกี่ยวกับ
นี่ยังไม่ได้นะไม่ได้
ไม่มีแรงขุดนะครับ
รถกู้กันยัง
แล้วก็พอ ทีนี้เนี่ยก็เปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่องยันมานะปั๊มก็เปลี่ยนปั๊มใหม่ แล้วก็ผลจากการเปลี่ยนใหม่ดูครับ <laughs> นี่ให้ดู
ไม่ต้องไป
ให้ดูบูมอ๋อให้ดูอาร์ม แรงจนแบบ อาร์มคดเลยดู ด้วยความแรงของปั๊มใหม่แล้วก็เครื่องใหม่ของยันมานะ ก็ทีนี้เนี่ยน้าแกเปลี่ยนเครื่องยนต์ไปนะครับที่บอกเมื่อกี้เป็นเครื่องเห็นว่าสเปคเครื่องเนี่ยครับเป็นเครื่องสิบหกวาล์ว เป็นเครื่องยันมาที่อยู่ใน Sumitomo แปดตันนะครับแล้วก็ซื้อปั๊ม เป็นปั๊มเกาหลีนะแกบอกว่าแกลืมรหัสไปแล้ว แต่ว่าเครื่องเป็นเครื่องตัวเดียวกับ Sumitomo แปดตันเลยนะครับแรงมาก แรงจนดูครับ โอเค ก็มาถึงหน้างานเรียบร้อยครับ จะมีงานขุด ตอหม้อนะครับตรงโน้น แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น งานอ่าเคลียร์ดินนะกองนี้ออกไปนะครับผม เพื่อละ
น่าจะมา น่าจะมาพวกกันนี้ความร้อน
มาเลย ความร้อนขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับผม โอ้ยนี่นะปัญหารถเล็ก นี่ครับผม ความร้อนขึ้นครับก็เลยต้อง ต้องเปิดกระโปรงหลังครับ เสียงโปงเสียงโพงดังดีเหลือเกิน ออนแอดออนแอด นี่ดูว่าเครื่องใหม่เครื่องใหม่ นี่ฮะเครื่องยันมาเครื่องใหม่เลย น่าจะเป็นเครื่องอ่าเป็นไม่ไม่ใช่เครื่องใหม่แกะกล่องนะแต่ว่าเป็นเครื่องอ่าก็เรียกเครื่องเจ๊กนะครับผม มือสองญี่ปุ่น สุดท้ายเนี่ยความร้อนขึ้นนะผม เดี๋ยวต้องต่อตรงนี้ออก เพราะว่าเครื่องมันใหญ่ครับแต่ว่าหม้อน้ำมันเล็กมันก็เลย ความร้อนเลยเกิดขึ้น นั่นไง เสียงไม่ค่อยดีแล้ว นี่ปีกข้างเราต่อปีกข้างด้านนั้นออกไปนะครับ น้าชายผมแกจัดไปชุดใหญ่เกินนะกับเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ที่แรง ความแรงที่มาพร้อมกับความร้อนครับเครื่อง เครื่องแรงก็จริงนะแต่ว่าเนี่ยนะปัญหา ถ้าเกิดว่ามันมีความร้อนสะสมเยอะเนี่ยนะครับมันก็จะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพครับ เครื่องอาจจะ ฝาโค้งฝาพังเด้งอะไรหลายอย่างครับ ที่สืบเนื่องจากความร้อน นี่ดูครับเครื่องใหม่ ควันนี่ไม่มีดำเลยครับดู นี่ดูควันครับผม มันมีควันดำออกเลยนะ ตอนนี้ก็ทำการงัด ตอของต้นขนุนออกครับผม เอาละเดี๋ยวเริ่มขุดตอหม้อครับผม อันนี้เร่งเครื่องนิดเดียวครับ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวคอยดูคอยดู แต่ว่าบูมอาร์มนี่ดึงรถเลยเวลาขุดถ้าเกิดว่าเราเราขุดแบบว่า เผลอเผลอขุดแรงๆไป ดินสวยมากครับ สลักขุนอามนี่ร่วมเลย
เราเป็นของตอนนี้ได้แต่ไม่ไม่
อันนี้ขุดเม็ดหนึ่งอะ ดูดินนะนี่ดินสวยมากครับ นี่ดูอะดูอะโอ้โห โอ้โห ดูลากรถ <laughs> ลากไปเรื่อยไหมวะวะ ลากรถ เดี๋ยวคอยดูอะคอยดู โอ้โห
แม่งมารถต๊อกกันเลย
ดู มันรถมันเพิ่งทำก็เพิ่งเปลี่ยนเครื่องมากันเครื่องมันแรงปั๊มก็เปลี่ยนไม่โอ้ นี่แหลงไม่ใจหมดดิ มันหลากเลยแต่ตัวของพวกครับยำยำปังยัด แรงมันดีเพิ่งเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนปั๊มมา โอเคยืนใหม่ครับยืนใหม่ <laughs> เพราะว่าตอนขุดเมื่อตะกี้มันลากรถมาด้านหน้า หลายนิ้วเลยฮะ เจอเอา คันนี้ทำไปหลายครั้งครับแต่ว่าก็ไม่จบไปจบกับ น้าชายผมนะฮะ โอเคแล้วครับให้ชมกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับเจ้าคลิป Kobelco สี่สิบห้า นะครับวางเครื่อง Sumitomo แปดสิบ แล้วก็ปั๊มใหม่ด้วยนะครับคันนี้